สวัสดีค่ะพี่น้องผู้พ่อกับช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดนมื้อนี้ได้ป่นปลาแกงเห็ดเผาะนำเอาเจาะมาสู่พี่น้องกินครับผม นี่ถั่วพูอากินกับเขาก็แตงไล่มะเขือเปราะลาย นี่แล้วก็ ไอ้ลูกอะไรมะละมะละหน่อยได้อพี่น้องนะแตงครับผม มื้อนี้กินน้ำพริก ผักกะสามสี่อย่างครับผมผักซื้อมาจากร้านไทยเขาครับ วันนี้ครับเกียวๆ เฮ้ยแตงจุก่อน อืม แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะ สั่งมาจากไทยครับผม มื้อนี้จะกินเนี่ยข้าวข้าวเจ้าแล้วพี่น้องเด้อ อืม มาครับมาหาปูหาปลามากินกัน อืม ไม่ใช่มื้อปั่นข้าวเจ้า อื้อหือ ตัวปู แซ่บนัว หอม อืม อืม ไฟดับ กดด้วยมือด้วยพี่น้องเด้อ ปั้นข้าวเจ้า จำปุ่น คุยปุ่น มาละคุยปุ่น อืม แกง อืม เข้ากันดีพี่น้องมะละขมๆจะป่น ต้องกินแก้เผ็ดครับ เมนูข้าวหมด ปั่นเอาด้วยพี่น้องเขาเจ้า มือก็จะเปื้อนแน่ เห็ดเผาะ แซ่บครับ สุดๆ โอ้สมัคร <coughs> สมัครน้ำแกงเห็ดเผาะ อืม น้ำตาแตกเลย ไอ้บ้างเลยพี่น้องเด้อ มันแบบ ข้าวเหนียวเริ่มมาหนึ่งครับ ก็ได้กินข้าวเจ้า ติดมือ ปางกลมมื้อนี้คืมพี่น้องเอ้ย ฝนตกได้สิหามันครับ น้ำพริกถ้วยเดียว อืมลองไปเห็นเฟือ นี่ละ ลอง มันก็ปุ่น ได้การเข้ากันดี มันเพาะ เพาะหนังได้พี่น้อง เนาะ อ่อนๆ ใส่ใบบ้างหลัก อืม แค่เขาเจ้า ขยมะ กระปุ่น พวกเล่นมึง จับหลาย พวกหลายเติบเพื่อน โอ้น้ำเอาอัน เงี้ยไง มาสู่พี่น้องครับผม ขอไปอีกตัว ถ้าเมาหันแสบคอ โอเคครับพี่น้อง ว่าบอกอิ่มเหรอครับผม เหมือนเดิมเลยพี่น้องกินไม่หมดกินไม่หมดแบบใด ว่าเบาสภาพใดบ้างนะพี่น้องเด้อว่าเขามากินนะครับคลิปนี้ขอบพระคุณครับบ๊ายบายครับ